สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาดูดวงส่วนตัวกับผม แล้วก็ขอบคุณที่คอมเมนต์พูดคุยนะครับ ขอบคุณขอบคุณที่มาดูคลิปแล้วก็กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจากใจนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ The High Priestess ขึ้นมานะครับเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขากำลังยืนอยู่และสัมผัสได้ถึงว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยมันเหมือนกับอยากจะบอกใครสักคนหนึ่งว่าอยากจะรั้งใครสักคนหนึ่งเอาไว้อยากจะเหมือนกับให้รู้สึกเหมือนกับภาพวิญญาณเดียวกัน ภาพความรู้สึกหัวใจดวงเดียวกันอยากให้เข้าใจความรู้สึกของกันและกันนะ ฉัน The High Priestess เปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายนว่าเหมือนใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับอยากจะบอกคนรักไหมว่าอยากให้เขาเข้าใจความรู้สึกของเรา อยากให้เขารู้สึกรู้ตัวว่าเราอยากจะรั้งใครสักคนหนึ่งอะแต่เห็นไหมว่าเอามือจับแล้วเหมือนกับเราห้ามจิตวิญญาณไม่ได้ เราห้ามใครสักคนหนึ่งไม่ได้ เราห้ามอากาศเนี่ยไม่ให้ลมไม่พัดไม่ได้หรอก ฉัน The High Priestess เป็นเสมือนกับความรักของชาวราศีเมถุนท่านที่อยากจะรั้งใครสักคนหนึ่งแต่ห้ามไม่ได้นะครับ อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่สามารถห้ามลมไม่ให้เปลี่ยนทิศไม่ได้อะ The High Priestess ก็เลยทำได้เพียงแค่ความรักทำได้แค่เพียงความรู้สึกดีทำได้แค่เพียงเหมือนกับหวังว่าใครสักรู้ว่าเรารักเขามากแค่ไหนหวังว่าเพียงเธอจะรู้สักวันหนึ่งนะครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าหลายคนเนี่ยคงรู้สึกว่ารอคอยคนรัก ด้วยความรู้สึกเป็น The High Priestess จนเกิดไพ่ The Hermit เข้ามา รอด้วยความเจ็บครับ รอด้วยความเสียใจ รอด้วยความรู้สึกที่ทรมาน จนรู้สึกรู้ตัวแล้วว่าต่อให้เรารั้งแค่ไหน ต่อให้เราพยายามดึงเท่าไหร่ The High Priestess ครับกับ The Hermit เขาก็เดินจากไปเขาก็ไปอยู่ดีทำให้ The Hermit หมายความว่าคุณผ่านความเจ็บความเสียใจจนตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับการรอคอยของคุณเนี่ยมันคือการรอคอยที่ รอแล้วไม่ได้อะไร รอแล้วได้อะไรประมาณที่อยากจะบอกคนที่คุณรักอะเพราะเหมือนกับรอคอยด้วยความรักความเสียใจความทุกข์แต่เหมือนกับรอนานเท่าไหร่รอมานานเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งทำให้รู้สึกเลยว่าความเจ็บปวดความเสียใจตรงนี้มันจางหายไปแล้ว มันเจ็บจนเหมือนกับรอไปเรื่อยจนเจ็บน้อยที่สุดเจ็บไปเรื่อยๆจนมันเจ็บและนิ่งได้แล้วอยู่ได้แล้วออกมาได้แล้วทำให้ The Hermit หมายความว่าชาวราศีเมถุนหลายท่านในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ สามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับ The Hermit คือผ่านพ้นความเจ็บผ่านพ้นความเสียใจ จนตัวเองเนี่ยออกมาอยู่กับเรื่องราวตัวเองออกมาอยู่กับสิ่งที่ ในที่ของเราออกมาอยู่ในความรู้สึกที่ปล่อยใครสักคนหนึ่งไปแล้วตัวเองเนี่ย ทิ้งเรื่องราวเห็นไหมหนังสือข้างๆกายอ่ะเหมือนคุณเอาความรักเรื่องราวต่างๆ ความคิดถึงสิ่งที่คุณเคยให้อ่ะ ทิ้งไว้ในเรื่องราวต่างๆ ในใจเธอก็พอแล้วฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าให้คุณทิ้งไว้ในหัวใจของกันและกันให้คุณทิ้งไว้ในความรู้สึก ให้คุณทิ้งไว้ในใจก็พอแล้วครับว่าอะไรที่คุณเคยให้ความรักความรู้สึกที่คุณเคยทำเรื่องราวที่เคยมีต่อกันทิ้งไว้ในหัวใจก็พอแล้วเพราะสิ่งหนึ่งเหมือนกับเราห้ามใครสักคนหนึ่งไม่ไปจากเราไม่ได้เราทำอะไรทุกอย่างที่เฝ้ารอมานานเจ็บปวดมานานเสียใจมานาน จนเหมือนกับต้องปล่อยใครสักคนหนึ่งไปแล้ว ทำให้เกิดพลังของไพ่สองดาบนะครับหรือว่า Two of Swords ขึ้นมาไปที่สาม เจนภาพของคนหนึ่งเขากลับมานั่งมีสติกลับมาอยู่กับสถานที่ที่เขาควรทำหลายคนอยู่การท่องเที่ยวหลายคนอยู่การพักผ่อนจิตใจหลายคนอยู่กับการใช้สมาธิใช้สติเริ่มเงียบสงบเริ่มอยู่กับตัวของเราเองเริ่มกลับมาเยียวยาตัวเองแล้ว ก็เลยในพลังงานของไพ่ Two of Swords ใบนี้ทำนายแล้วว่าชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนเนี่ย Two of Swords คือการกลับมาเยียวยาตัวเองครับเพราะเคยเจ็บเคยเสียใจเคยเหมือนกับถูกทำร้ายจนตัวเองเหมือนกับ Two of Swords อะผู้แพ้นะครับผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกหรือคนที่ทำเหมือนกับเดินจากเราไปทิ้งเราไปเนี่ยก็ต้องมาเยียวยารักษาแผลใจก็ต้องมาเยียวยาแผลใจตัวเองก็ต้องมาเหมือนกับอยู่ในที่ของเรา ฉัน Two of Swords เปรียบเสมือนกับความสงบจิตสงบใจความรู้สึกที่ชาวราศีเมถุนในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยหลายคนเริ่มนิ่งเริ่มมีความรู้สึกสงบจิตสงบใจสุขกายสบายใจเริ่มเหมือนกับอยู่ได้แล้วเพราะผ่านพ้นสิ่งเหล่านั้นมาหรือใครก็ตามที่อยู่ในสิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดสิ่งเหล่านี้นะ เกิดสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามีความคิดมากขึ้นมีสติมากขึ้นมีการเติบโตเรียนรู้มากขึ้นครับ ไพ่ใบต่อมานะครับมาดูไพ่ของ King of Wands หรือพระราชาถือไม้เท้ากันนะครับจะเห็นภาพของคนรักของชาวราศีเมถุนที่มีปัญหาในเรื่องราวคุณไปเนี่ยเหมือนเขาเองเป็น King of Wands คือเขามักจะทำอะไรตามอารมณ์เห็นไหมเปลวไฟเผาเขาแล้วอะเวลาเขาเจ็บเวลาเขาทุกข์เวลาเขาเดือดร้อนเวลาเขาเสียใจเนี่ยอย่างน้อยครับไพ่ใบนี้คือ King of Wands เวลาเขาทำร้ายคุณเขาโดยทำโดยไม่ได้คิดโดยการทำร้ายคุณโดยการที่มองไม่เห็นสิ่งดีโดยการเลิกลาจากไปหรือว่าไปเลือกคนอื่นนอกใจหรือมองเห็นคนอื่นดีกว่าคุณแต่พลังงานของ King of Wands หรือพระราชาถือไม้เท้าใบนี้ ทำนายชาวราศีเมถุนท่านเลยว่าคนรักที่มีปัญหาหรือเจ็บปวดเมื่อไหร่หรือเขาเดือดเนื้อร้อนตัววันไหนเขาเสียใจวันไหนเขาทุกข์ใจ เห็นไหมครับ Two of Swords ยังมีคุณอยู่ตรงนี้ยังมีความรักของคุณอยู่ในหัวใจยังมีสิ่งนี้ที่คุณเคยให้เขาไปอ่ะ ฉัน The High Priestess หมายความว่ามันคือสิ่งที่คุณเอาความรักทิ้งไว้ในหัวใจของเขาแล้วนั่นเองครับวันใดวันหนึ่งที่เขาเจ็บวันใดวันหนึ่งที่เขาเสียใจวันใดวันหนึ่งที่เขาไม่มีใครหรือมีปัญหาชีวิตเขาจะรู้เลยว่าความรักที่คุณมีให้เขาเนี่ยไม่ได้หายไปไหนเลยมันทิ้งไว้ในหัวใจมันอยู่ในหัวใจเขานั่นแหละแต่ใครหลายคนคงเหมือนกับอยากจะรั้งใครสักคนหนึ่งเอาไว้ไม่อยากให้ใครสักคนหนึ่งเดินจากไปไม่อยากให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยไปเลือกคนอื่นนะครับไปรักคนอื่นนะครับแต่เราไม่สามารถทำอะไรได้แหละทำได้เพียงแค่ทิ้งความรู้สึกทิ้งความรักให้เขาเนี่ยรับรู้สักวันหนึ่ง ทำให้เกิดพลังงานไพ่สิบไม้เท้าหรือ Ten of Wands ขึ้นมาบอกชาวราศีเมถุนท่านเลยว่าสิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยสิ่งที่คุณเจ็บปวดเนี่ยเหมือนคุณกลับมาอยู่ในห้องกลับมาอยู่ในบ้านกลับมาใส่ชุดทำงานเห็นไหมครับแม้วันนี้มันจะเหนื่อยแม้วันนี้มันจะลำบากแม้วันนี้มันจะทนทุกข์หรือเสียใจ ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าปัญหาและความเจ็บหรือความเสียใจหรือความทุกข์ที่คุณเจออยู่เนี่ย เดี๋ยวมันจะได้เปิดออกเดี๋ยวมันจะได้กลับมาทำงานเดี๋ยวมันจะได้กลับมาโฟกัสในที่ของเราโฟกัสหน้าที่การงานโฟกัสชะตาชีวิตทำในสิ่งที่ควรของชีวิตของเราครับ ทำให้สิบไม้เท้าหมายความว่าปัญหาของชาวราศีเมถุนที่คุณได้พบได้เจอเนี่ยมันจะถูกแก้ไข มันจะถูกรับรู้ว่าคุณเนี่ย พยายามเต็มที่กับความรักครั้งนี้ แม้วันนี้คุณรู้สึกว่าเหมือนกับเขาไม่รับรู้ถึงความรักหรือความเจ็บหรือความเสียใจ หรือไม่รู้ว่าความรักของคุณเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แต่วันใดวันหนึ่งเปลวไฟเผาเขาเห็นไหมครับ เขาจะรู้เลยว่าคนที่รักเขามากที่สุดหรือคนที่ทิ้งรักด้วยหัวใจของเขาเนี่ยก็คือชาวราศีเมถุนนั่นแหละ ก็ทำแล้ว Four of Pentacles หมายความว่าชาวราศีเมถุนท่านเริ่มมีความรู้สึกที่เราทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับความรักครั้งนี้ เราทิ้งความรักทิ้งทุกอย่างทิ้งสิ่งดีไว้ในหัวใจเขาแล้ว แต่สี่เหรียญจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขากลับมามองหาการเยียวยา กลับมามองหาความรู้สึกที่ควรจะหาที่มันดีต่อใจดีต่อความรู้สึกดีต่อตัวเองได้แล้ว ก็เลยทำนายว่า Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญใบนี้ทำนายชาวราศีเมถุนเลยว่าวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่านพ้นความทุกข์เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีสติ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดได้ นะครับ ตื่นรู้ มีไพ่สี่เหรียญหมายความว่าก็จะมีสิ่งดีเข้ามาให้คุณเลือกก็จะมีคนรักเข้ามาให้คุณเลือกมากมายสำหรับคนโสด หรือใครก็ตามที่ออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้แล้วเนี่ยไพ่สี่เหรียญบอกชาวราศีเมถุนและท่านว่าคุณเลือกไม่ผิดหรอกนะที่จะเอาสิ่งดีให้ตัวเอง คุณเลือกไม่ผิดหรอกนะที่จะกลับมาโอบกอดความรักการงานการเงิน จะกลับมารักตัวเอง จะกลับมาโฟกัสตัวเองที่ไม่เจ็บเลยสักวันครับทำให้สี่เหรียญใบนี้หมายความว่าความรักที่คุณสูญเสียหรือเจ็บหรือจากไปเนี่ยจะมีสิ่งดีๆมีคนรักมีคนเข้ามาเยียวยาคุณเห็นไหมครับทูตเห็นไหม ตั้งหลายตั้งแหล่นำพาความสุขนำพาการเยียวยาหัวใจ ก็เลยทำนายดวงชะตาชาวราศีเมถุนนิดนึงว่าในเรื่องของคนโสดหรือคนที่มีความรักดีอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสได้ทำสิ่งดีร่วมกับคนรักมีโอกาสได้ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับส่วนใครที่โสดมีโอกาสพบเจอความรักจากทางไกล นะครับทางดวงชะตาที่จิตวิญญาณที่เหมาะสมคู่ควร คู่รักที่เหมือนกับคู่ควรเหมาะสมกับเราไม่ต้องมานั่งรอความเจ็บความเสียใจกับคนที่เรารักเขานะแต่เขาไม่รักเราอ่ะจะให้ทำยังไงอ่ะประมาณนี้เมื่อเธอไม่รักจะให้ทำทำยังไงอ่ะฉะนั้นไพ่ใบต่อมา ไพ่สามใบนี้นะครับทำนายชาวราศีเมถุนนะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนแล้วก็การแนะนำกัน ไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่เก้าถ้วยหรือ Knight of Cup นะครับจะเห็นภาพของกลุ่มสังคมกลุ่มเพื่อนการเฉลิมฉลอง ผมเรียกนะชาวราศีเมถุนนะครับหลายๆท่านเนี่ยมีโอกาสได้พบเจอความสัมพันธ์ที่มีคนรักอยากทำสิ่งที่ร่วมกับคุณมีคนที่เข้ามาเหมือนกับสนใจ มอบความรู้สึกดีให้นะครับมอบความรักความเมตตา นะครับมอบความโอบกอดนะครับมันเหมือนกับถึงเวลาที่ต้องมีความสุขถึงเวลาที่ต้องดีได้แล้วถึงเวลาที่ต้องมองหาความสัมพันธ์ที่มัน มันไปต่อมันมันเหมาะสมกับเราได้แล้วอะ แล้วก็เลยทำนายว่าไพ่เก้าถ้วยใบนี้หมายความว่ามีโอกาสพบเจอความรักจากกลุ่มสังคมกลุ่มโซเชียลเพื่อนแนะนำกลุ่มงานทางไกลทางออนไลน์นะครับและไพ่ใบนี้เก้าถ้วยเป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนเราได้เริ่มเป็นวันเกิดอะได้เริ่มเกิดขึ้นใหม่ได้เริ่มเกิดสิ่งดีๆขึ้นมาใหม่ ฉะนั้นใครก็ตามที่มีความรักที่อยู่แล้วก็เช่นกันครับช่วงนี้มีโอกาสเฉลิมฉลองกับคนรักทำสิ่งดีร่วมกับคนรักเพราะจะสิ้นปีแล้วไง นะครับงานลอยกระทงงานสิ้นปีนะครับมันมีเทศกาลหลายอย่างเลยนะที่ช่วงนี้จะทำให้กับชาวราศีเมถุนท่านเนี่ย มีความสุขนะครับในสิ่งที่ทำด้วยกันกับคนรักส่วนคนรักที่เลิกลาหรือจากไปเนี่ย เก้าถ้วยกับสี่เหรียญครับ ความรักที่คุณเคยให้ มันเหมือนกับวันกบครบรอบของเราวันเกิดชั้นปีนี้วันเกิดของชาวราศีเมถุนที่ผ่านมา จนถึงวันสิ้นปีของปีนี้ แล้ววันครบรอบของคุณสองคนเนี่ยเก้าถ้วยครับ วันใดวันหนึ่งเขาจะรู้เลยว่าวันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหมอ่ะกลับมารักกันกลับมาให้โอกาสกันอีกครั้งกลับมีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งก็เลยนะว่าวันเกิดวันชาวราศีเมถุนท่านวันเกิดวันครบรอบของคุณเนี่ย ไม่เกินมิถุนายนปีหน้า ไม่เกินวันเดือนปีเกิดคุณไม่เกินสิ้นปีนี้หรอก คนรักที่เลิกราหรือจากไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจ็บเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทุกข์เมื่อไหร่ก็ตามชาวราศีเมถุนอยู่ได้แล้วนิ่งเฉย มีความสุขจะไปเริ่มต้นใหม่ จะไปเปิดรับสิ่งดีจะไปโฟกัสการงานการเงิน รักตัวเอง ไพ่ใบนี้คือ King of Swords ครับ เขาจะกลับมาวันเกิด เขาจะกลับมา King of Swords กลับมาหาเป้าหมาย กลับมาตอนที่คุณดีขึ้น กลับมาตอนที่เส้นกราฟมันดีขึ้น ตอนเราเจ็บ ตอนเราเสียใจเขาไม่กลับ ตอนเราเจ็บ ตอนเราทุกข์ ตอนเรารักเขาเนี่ย เขากลับไม่สนใจไม่เห็นความรักเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เสียคุณไปแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจ็บ เขาถือดาบ King of Swords อะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาโดดเดี่ยวไม่มีใคร เขาจะรู้เลยครับว่าคนที่รักเขามากที่สุดเนี่ย ก็คือคุณนั่นแหละ เขาจะกลับมาต้องการคุณกลับมาถึงวันเวลาดีๆ กลับมาถึงความรักความรู้สึกดีที่คุณเคยให้กับเขาไปครับ และเขาจะรู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาตัดสินใจผิดนะ เขาคิดผิดนะ เขาจะเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณครับ ฉะนั้นพลังงานไพ่ใบต่อมาคือไพ่ของ The Sun คือการเปิดรับพลังงานของความเมตตาความเข้าใจความอบอุ่น ก็เลยทำนายว่าวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนเนี่ย ชาวราศีเมถุนมีโอกาสได้รับโอกาสใหม่ๆเรื่องของความรักการหยิบยื่นสิ่งดีให้กับความรักใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆในการดูแลเยียวยาหัวใจตัวเองในการทำกิจกรรมดีๆกับตัวเองเช่นการท่องเที่ยวการทำกิจกรรมครอบครัว การโฟกัสคนรักที่เข้ามาเมตตาช่วยเหลือเจื้อจูนกันเกื้อกูลกันขอโทษครับทำให้เกิดพลังงาน The Sun กับ King of Swords คือคนที่เคยทำร้ายคุณไป สุดท้ายจะกลับมาขอโอกาส สุดท้ายจะกลับมารู้สึกตัว สุดท้ายจะรู้ว่าเข้าใจเลยว่า มันไม่ได้หายไปไหน มันคือความรักที่อยู่ในหัวใจ มันคือความรักที่ทิ้งในหัวใจของเธอก็พออะ รักที่ได้จากคุณ รักที่ได้จากฉันนะครับ ให้รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ย มันอยู่แค่รักกัน มันยังอยู่ตรงนี้ ไม่ได้จางหายไปไหนเลยนั่นเองครับ แม้ว่าจะเลิกกันไป แม้ว่าจะจากกันไป แม้ว่าจะเสียกันไปเท่าไหร่ ทำให้เกิดไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับ เป็นพลังงานบทสรุปดวงชะตาของชาวราศีเมถุนว่า เจ็ดถ้วยหรือ Seven of Cups สุดท้ายคุณจะกลับมาเหมือนกับรู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ยมีการงานการเงินมีชีวิตที่ดีขึ้น พอเราผ่านสิ่งเหล่านั้นไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเรามานั่งคิดถึงตัวเองดีกว่า เรามานั่งคิดถึงความรักสิ่งดีการงานการเงิน มาโฟกัสตัวเองดีกว่า เรารู้เลยว่าการโฟกัสตัวเองมันทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้ตื่นรู้มีสติเจอแสงสว่าง เจอสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตมากขึ้น ก็เลยนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามชาวราศีเมถุนเจ็บหรือเสียใจหรือทุกข์ผ่านมันไปไปให้ได้นะ จงอย่าลืมแต่ผ่านมันไปให้ได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่านมันไปให้ได้เนี่ย มันเป็นไพ่ The Sun กับไพ่ของเจ็ดถ้วย คุณจะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีกว่าเดิม คุณจะเติบโตเรื่องของความรัก สิ่งดีๆการงานการเงิน ชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเจ็บเราเสียใจแล้วเราฝังใจอยู่แบบนั้น เราก็จะไม่มีวันเติบโต เราจะกลายเป็นคนที่เด็กชายที่โตมากับฝันร้ายที่เด็กน้อย ผู้หญิงที่โตมากับฝันร้ายที่ไม่มีวันที่จะพบเจอความสุขหรอกนะครับ ฉะนั้นหยุดทำร้ายตัวเอง เขาทำร้ายคุณก็จริงนะ คุณเจ็บปวดเสียใจก็จริงนะ แต่อย่าโทษตัวเอง อย่าอย่าทำร้ายตัวเองอีกเลยนะครับ ฉะนั้นไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีเมถุนท่านว่าเกเทลครับ หมายความว่าจงใช้ความฉลาดใช้ความเรียนรู้ใช้สติ ใช้ความคิดของคุณให้เยอะๆ ควรจะตามหาคนรักที่เขาเรียนรู้เติบโตไปกับคุณ เหมาะสมที่จะเหมือนกับมีความคิด ไม่ใช่อยู่คนรักที่เราต่อสู้เพื่อคนรักมาโดยตลอด แต่เขากลับกลายเป็นแม่มดใจร้าย แต่เขากลับกลายเป็นคนที่จ้องจะทำร้ายเราอะนะครับ ฉะนั้นจงมีสติจงใช้ความคิดกับความรัก และไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะพบเจอสิ่งดีๆที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณครับ ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ